พลังจิตของคนเฮานี่แหละ ถ้าเฮาสร้างให้มันเป็นกุศลนะ และไอ้เชื้อโรคมันเนี่ยมันเป็นของสกปรก มันจะติดง่ายกับติดกับเรานั่นนะเออเดี๋ยวมันไปกันเดี๋ยวนี้นะเออสถาบ่หรอ เออมันมาติดกันในวัดในหมานเดียวนะเฮ้ยอย่างวัดเฮานี่มันไม่ได้เข้าเดี๋ยวปิดไว้ก่อน มันไม่มันติดไม่มันติด ไอ้ที่มันจะเข้ามานี่มามันจะไปติดกับเราก็ยานะมาว่ามันจะต้องเป็นอย่างกันสักอย่างกับเรา ง่ายๆก็คือ ตีอโคจรน่ะตีบาปเนาะ นะ เล่นการพนันบ่อนการพนันกาบ่อนมวยบ่อนเหล้าบ่อน อ่าหงเทคหงพับหงคับหงบาหงหงทำชั่วไว้แล้ว หงพิศีลพิธรรมเนี่ยนะ ป้า มันโดดใส่กันอย่างกับมันไทยว่าเนาะเออหมูนี่มันลื่นเลิงนะปล่อยมันลื่นเลิงโดดเข้าก้อกันเลยอ่ามึงล้ำกูก็จะไปล้ำตัวมึงนะ <laughs> ไปหมีว่ะเออถ้าล้ำตัวกันไปหมดไปล้ำไปซึมผู้จะล้ำจะได้กันนอนแอดแลดอ่ะ อยู่หงยาโดนควบคุมตัวกันหมดฉีดวัคซีนกันบรรดงไปเนี่ย บ้านักแก่เนื้อสะดาเอ้ย พลังจิตของคนหมดเนี่ยมันมัวเมาลื่นเลิงลุ่มหลงมันกิเลสตัณหามันไม่ใช่พลังที่ต่อต้าน มันไม่ใช่เป็นพลังกลางๆเหมือนพลังศีลพลังธรรมเหมือนกำลังอำนาจของบุญกุศลเนี่ย พลังจิตพลังจิตจิตตานุภาพพอลองนึกว่าไอ้คำว่าจิตตานุภาพเนี่ยจิตบวกอานุภาพเนาะ ส่วนที่เขาด้วยกันจิตตานุภาพเป็นจิตทั้งหลายอานุภาพของจิตทั้งหลาย พุทธเจ้าเนี่ยต้องสร้างพลังจิตขึ้นมาจิตตานุภาพจิตเนี่ยมันอ่อนแอมันขาดสติมันไปตามกามคุณถูกโลภดึงไปครูโคดดึงไป ถูกหลงดึงไปหลงหักหลงจังมัวเมาลูบรถแสงสีสัมผัสใจมันไปติดอยู่หันหมด มันถอนปีกจากหันมาบัดได้ อ่า ทีนี้พลังของพุทธานุภาพผู้รู้เนี่ยจิตผู้รู้เนี่ยเป็นจิตสะอาดสว่างสงบอย่าง ผู้รู้เนี่ยจิตสะอาดนะสะอาดจากกิเลสคือมันมีโลภมันมีโคดมันมีหลง มันมีอิสามันมีลิษยามันมีอาฆาตมันมีพยาบาทมันมีจองเวรมันมีไปอ่ากูว่ามึงมึงว่ากูนี่มีจิตของพระนี่เจ้าจิตของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นจิตบริสุทธิ์ประภัสสรมีดังเนี่ย เป็นจิตประภัสสรจิตเป็นพุทโธคือสะอาด สะอาดในที่คือมันมีโลภโครธหลงอิสาลิษยา จิตอย่างเงี้ยกิเลสมันแตงบ่ได้ กิเลสก็คือเชื้อโรคนี่แหละ อ่ามันก็เป็นเชื้อโรคทางจิตวิญญาณเนี่ยก็อ่านผู้เจ้าเป็นว่าอกุศลมูลจะได้ล่ะ อะแปลว่าไม่กุศลก็คือแปลว่าเจริญ อกุศลมูลก็คือไม่เจริญก็มันก็เหมือนกับซากหนอนเนี่ย คนเฮาตายนะดูดีอยู่นะ เออพอละผ่านวันเวลาเน่าขึ้นมาปองขึ้นมาเฮ้ยแมงงุนตอมทรงทรงเอาก็เดี๋ยวไข่ขางใส่ก็เดี๋ยวนอนเข้าไปเมีย ปู้ถ้านอนซับป้านอนลำพังน่ะถึงวันเนี่ยร้อย ร้อยแปดอย่าง นอนร้อยแปดถึงอยู่ในตัวเขาทุกส่วนของร่างกายมีกันนอนมันคอยเจาะคอยทอนคอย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 ซอยคอยซอนใส่ทำลายอวัยวะอยู่เขี้ยวขบเขี้ยวแมเขี้ยวแมงเนี่ยอยู่ผมก็ทำมือผมงอกผมเป็นขี้หังแกยังว่าไป นะอยู่ต้องก่อน อ่านั่นก็แลคโตบาซิลัสนะ <laughs> มีหมดอ่ะมันมีดึงขี้ดึงอย่างน่ะมีพยาธิพยามันมีหมดอ่ะ อืมเอาอู้กันซื่อๆเนี่ยเนี่ยเชื้อโรคเนี่ยมันมีอยู่ประเลอะประเต๋อแล้วเขาไปเอาเชื้อโรคตั้งนอกเข้ามาใส่กันกูใส่มึงมึงใส่กูเนี่ย พลังจิตของคนที่ทรงสติแต่อันน่ะที่จะเป็นเหมือนกับ มีรัศมีป้องกันนะ โลภโกรธหลงเปิ้นมีและจิตกลางกลางจิตเป็น เป็น อ่า มันเหมือนจากที่เขาจะยืมเขามาใจกันเนี่ย new normal เนี่ย normal นี่แปลว่าเสมอกันหมายถึงว่า อ่า จัดระยะห่างนั่นแหละเขาเอามาใจจัดระห่างระยะสมัยเบือไปประชิดกันนั่นนะอย่างน้อยก็วาหนึ่ง <laughs> อ่ะเนาะ ไอ้คำว่า normal เนี่ยนะมันเสมอภาคเนี่ย คือเหมือนกันหมดต้องจัดอยู่ในระเบียบแต่อี มันคือลักษณะของการอยู่อย่างกลาง เบือใกล้ชิดกัน อ่า อยู่อย่างเสมอภาค นี่ และจิตคนเนี่ยถ้ามันสร้างพลังตัวนี้ขึ้นมาได้นะปัดเถา จิตพระริยเจ้าเนี่ยที่เข้าสู่สายดาวเนี่ยจะได้ตัวลุกมัชฌิมาปฏิปทาลุกรับรองไว้ฮะลุก มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางเนี่ยไม่ยินดีอ่ะไม่ยินร้ายอ่ะ เขากำหนดแล้วหู้แล้วทำเนี่ยโควิดมาปล่อยมัน จะเกิดก็เกิดจะแก้จะแก้อย่างเงี้ยเขามีสติยืนเดินอย่างนอนกลุ่มสติเหมือนกับ security protect เนี่ย นะมีมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพป้องกันไว้ ควบคุมร่างกายไว้บ่ให้เชื้อโรคเข้ามาหา มันบ่เข้าเอาเดินหน้า เอามีจิตทรงสติเนี่ยแผ่เมตตา สติยืนสติยืนสติเดินสตินั่งสตินอนกำหนดหู้ สุขก็หู้ทุกข์ก็หู้เฉยก็หู้ บ่ยินดีบ่ยินให้ในหยังอ่ะ ทีนี้มันอย่างว่าแต่ที่มันไปติดน่ะนะ <laughs> มันเหล้ามันโดดปลากระโดดใส่มันให้เชื่อมันนะเฮ้ การพนันได้เป็นเชื่อมันนะหมอนี่มันเป็นเนี้ย คือกรรมสอนด้วยวะเนาะ คือกรรมสอนคนรุ่นใหม่